สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องหมอมุ้ยทาโร่คลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านไพ่ทายดวงรายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีนะคะ ซึ่งจะเป็นของชาวลัคนาราศีกรกฎ คุณจะสามารถฟังได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีควบคู่กันไปได้เลยเนาะเป็นการทายโดยกว้างนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะแม่นยำหรือไม่แม่นยำก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โปรดน้อมรับพลังงานดี พลังงานบวกออกไปให้มากที่สุดค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวหมอมุ้ยขออนุญาตเลือกไพ่ให้กับชาวกรกฎเนาะ ดูซิว่าดวงชะตาของคุณนะคะ เดือนนี้นะคะจะเป็นอย่างไร ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากในเรื่องของการกดติดตามช่องด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการฟังคลิปถัดๆไปค่ะอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใบแรกนะคะของชาวกรกรกฎอ่าจะเป็นไพ่อะไร ใบแรกนะคะสี่เหรียญ Judgment อัศวินถ้วย เด็กไม้ เด็กถ้วย Justice ห้าเหรียญ ไพ่เดท เจ็ดไม้เท้า ราชินีจันทร์ สามดาบ กงล้อแห่งโชคชะตา สิบถ้วย สองถ้วย The World ฤาษี สามเหรียญ สิบดาบ เก้าถ้วย หกเหรียญ และใบสุดท้ายนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เดือนแรกของปีเนี่ยนะคะ งานของคุณนะคะ เปิดศักราชมาก็มีงานเยอะแยะมากมายเลยเนาะนะคะ จะมีงานนู้นงานนี้งานนั้นนะคะ เข้ามานะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยจัดสรรจัดเวลาอะไรเนี่ยแบบไม่ค่อยที่จะลงตัวเท่าไหร่นะ การทำงานของคุณนะคะ บางทีบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเจอความวุ่นวายนะคะ จากคนอื่นนำพามาให้นะคะ เรียกง่ายๆว่าบางทีบางครั้งเนี่ยทำงานไปก็มีความหงุดหงิดใจไปนั่นแหละนะคะ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีบางครั้งเนี่ยเราก็อยู่นิ่งๆอยู่ในส่วนของเราเนาะ แต่ทำไมเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยมาสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจ บางทีบางครั้งมาแบบซึ่งๆหน้า หรืออาจจะมาในลักษณะแบบว่าพูดจาลับหลังเราก็เป็นได้นะคะการทำงานของคุณนะคะ อาจจะมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกนะคะ ในเรื่องของการที่แบบว่ามีการอิจฉาตาร้อนกัน เรียกง่ายๆว่าการแบ่งพรรคพวกเนี่ยเกิดขึ้นมาจากสิ่งที่เขาเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกอิจฉาในสิ่งที่คุณเป็นหรือสิ่งที่คุณได้รับนั่นเอง บางทีบางครั้งเราก็ไม่ได้รู้สึกอิจฉาเราแต่เหมือนว่าเราแบบได้ยินเรื่องเข้าหูอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเบื่อเหนื่อยหงุดหงิดกับบุคคลเหล่านั้นนะคะ คุณก็พยายามอยู่ในมุมของคุณไปนั่นแหละดีอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่ทำเนี่ยคือดีอยู่แล้วเนาะ ใครจะพูดจะจาอะไรก็ปล่อยเขาไปนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยเขาเรียกว่ามีธุรกิจส่วนตัวนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนของความวุ่นวายเกี่ยวกับลูกน้องบริวารเนาะ เดี๋ยวคนนั้นเข้า เดี๋ยวคนนี้ออก เดี๋ยวคนนี้ขอลางาน เดี๋ยวคนนี้มา เดี๋ยวคนนั้นไม่มา อะไรแบบเนี้ย เวลาเงินหมดหรือไม่มีเงินเนี่ยมาขอโอกาสเนาะว่าขอเข้าทำงาน แต่พอแบบเงินพอใช้หรือเบิกเงินไปแล้วก็ไม่ทำงานก็อาจจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีความวุ่นวายนะคะ เกี่ยวกับลูกน้องบริวารหรือคนที่จะมาช่วยงานคุณนะคะ เขาเรียกว่าคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาคุณนั่นแหละอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดใจ แต่มันอาจจะเป็นเดือนในเรื่องของการที่แบบมีความคิดไอเดียใหม่โดยเฉพาะถ้าใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องอ่าความเชื่อต่างๆ หรือความสวยความงาม หรือทำเกี่ยวกับการค้าการขายเกี่ยวกับเรื่องอ่าน้ำหอม เกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับเสื้อผ้าหน้าผมเกี่ยวกับสปาอะไรเงี้ย ในเดือนนี้ถือว่าอาจจะเริ่มต้นนะคะ ได้รับข่าวดีนะคะ อาจจะมีลูกค้าแนะนำเพิ่มกันเข้ามาให้นะคะ หรือถ้าในเรื่องของการ ค้าขายออนไลน์นะคะ เขาบอกว่าถ้าขายเกี่ยวกับของสวยๆงามๆหรือของเกี่ยวกับวัยรุ่นนะคะ เกี่ยวกับตามสมัยนิยมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นใน ช่วงจังหวะที่สามารถขายได้ดี แต่ไพ่ขึ้นมาว่าอย่าปล่อยเครดิตอะไรต่างๆนะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะโดนแบบว่าโดนเบี้ยว โดนบิดค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ยังไม่เหมาะที่จะปล่อยเครดิตหรือให้ใครแบบว่าเชื่อได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนาะ มันเป็นในลักษณะของการที่แบบว่ามีโอกาสที่จะได้เงินมาก้อนนึง หรือคุณวางแผนแหละเก็บหอมรอมริบอะไรของคุณเป็นอย่างดีนะคะ เป็นเดือนของการที่คุณจะได้ใช้หนี้บางส่วนที่คุณคิดไว้ บางคนเนี่ยอาจจะไปปิดหนี้นะ ที่แบบโดนทวงถามเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน หรือเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย แต่บางคนก็จ่ายเกี่ยวกับค่าบ้าน ก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องค่าบ้านหรือเกี่ยวกับเรื่องคนในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ตัวคุณเนี่ยอาจจะมีส่วนในของการใช้การจ่ายเยอะพอสมควร เป็นเดือนของการวางแผนนะคะ แต่มองว่าเฮ้ยคุณค่อนข้างที่จะเก่งอยู่แล้วเนาะ วางแผนพิจารณาได้เป็นอย่างดีว่าควรที่จะจ่ายอันไหนก่อน ไม่ควรจ่ายอันไหนก่อน แต่ถ้าใครมีลูกหนี้นะคะ เขาบอกว่าคุณอาจจะต้องหงุดหงิดถามว่าได้คืนไหมมีโอกาสได้แต่แบบได้ยากมาก คุณอาจอาจจะต้องแบบว่ามีปากมีเสียงหรือมีการทวงถามแบบว่าหนักๆก่อน อะไรอย่างเงี้ย คือพวกเนี้ยถ้าไม่ทวงเนี่ยก็อาจจะได้ยากเนาะช่วงนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเดือนนี้ถ้าคิดที่จะทำธุรกรรมอะไรต้องดูให้ดีพิจารณาเกี่ยวกับเอกสารให้ดีโดยเฉพาะเอกสารที่ต้องเซ็นอะไรที่เป็นตัวเงินเยอะๆนะมันมีโอกาสในเรื่องของความผิดพลาดหรือการเสียเปรียบค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เอ่อตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของคนในบ้านหรือที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดที่มีคำพูดรุนแรงใส่กันหรือคำพูดที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฟังแล้วมันไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่ หรือถ้าเป็นคุณเป็นคนที่พูดแต่ว่าไม่รู้ตัวช่วงนี้ก็ต้องแบบว่าแบบใจร่มๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้บรรยากาศภายในบ้านเสีย หรือบางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะโดนยื่นคำขาดจากผู้หลักผู้ใหญ่นะว่าให้คุณเนี่ยทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันหรือแบบเขาเขาไม่รู้หรอกว่าคุณทำอะไรอยู่บ้างอะแต่บางทีบางครั้งคำพูดของเขาเหล่านั้นน่ะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันฟังแล้วมันน่าเบื่อนะคะทั้งๆที่เหมือนว่าคุณน่ะก็มีความรับผิดชอบอะไรของคุณอยู่แล้วแต่ว่าในสายตาของผู้ใหญ่เนี่ยคุณก็ยังเป็นเด็กสำหรับเขาเสมอค่ะนะจะเป็นในลักษณะแบบนี้หลายๆคนนะอาจจะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ อาจจะได้ข่าวคนเจ็บคนเสียชีวิตหรือบางคนอาจจะวางแผนเดินทางไปร่วมงานสีดำอะไรก็ได้ในสัปดาห์นี้นะคะใครที่แบบเฮ้ยเราได้ยินข่าวว่าเขาป่วยป่วยมาพักหนึ่งแล้วอาจจะแบบได้โอกาสหรือได้ยินว่าเฮ้ยเขาอาจจะแบบว่าไปสู่ภพภูมิที่ดีที่ดีแล้วนะคะช่วงเดือนนี้นะคะจะเป็นอะไรแบบนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะไพ่ขึ้นมาว่าช่วงนี้นะคะในเรื่องของความสุขจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณอยู่กับตัวเองเนี่ยแล้วไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรยังไงกับใครจริงๆแล้วตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างความสุขได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็ต้องเอ่อพยายามเลี่ยงให้มากนะเพราะว่ามันจะมีคนเนี่ยเข้ามาสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้คุณที่หมอมุ้ยบอกไปเมื่อต้นคลิปเนาะนะคะช่วงนี้เลยในเรื่องของความรักนะหลายๆคนรู้สึกเหนื่อยใจนะคะรู้สึกว่าอยากที่จะออกจากจุดๆนี้หรือหลายๆคนเนี่ยพยายามคิดพิจารณาอยู่ว่าเฮ้ยทุกวันเนี่ยอยู่กันเพื่ออะไรบางทีบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเสียเปรียบหรือเสียความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างการที่แบบว่ามันมีปัญหาสะสมแล้วไม่พูดคุยกันให้ระมัดระวังบทสุดท้ายนะคะเราจะแบบว่าเก็บความทุกข์ไว้เองจนทำให้เราเนี่ย ต้องทุกข์ใจแล้วก็เหนื่อยใจมากที่สุดดังนั้นนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีความรักแต่ทำไมเหมือนไม่มีความเข้าใจดังนั้นถ้ารู้สึกว่าต่างคนต่างไม่มีความเข้าใจอ่ะมีอะไรให้พูดคุยกันตรงๆบางคนเนี่ยมีโอกาสที่แบบรู้สึกน้อยใจคนรักเนาะกับเราเนี่ยพูดไม่ดีเลยแต่กับคนอื่นเนี่ยพูดดีจังนะคุณรู้สึกแบบนี้นะคะก็อาจจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยใจในหลายๆอย่างบางทีบางครั้งก็อยากออกจากจุดนี้แต่ว่าบางทีก็มันก็ยังไปไม่ได้เนื่องด้วยกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรหลายๆอย่างที่ทำร่วมกันอยู่เนาะ สำหรับคนโสดนะในช่วงต้นปีเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจถึงขั้นที่อาจจะมีความสัมพันธ์ ใกล้ชิดแบบรวดเร็วเรียกง่ายว่ามีโอกาสได้คู่อะค่ะคุณขานะมีโอกาสได้คู่บางทีบางครั้งถึงขั้นที่วางแผนกันที่แบบคิดที่จะแต่งงานหรือคิดที่จะมีบุตรเลยนะคะแต่ต้องคิดพิจารณาให้ดีนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะเป็นในลักษณะของเขาบอกว่าถ้าคุณสืบดีแล้วว่าเขาคนนั้นเนี่ยเลิกขาดกับคนเก่าแล้วโอเคไม่มีปัญหาสามารถ ใช้ชีวิตร่วมกันได้เลยเนาะแต่ถ้าคุณสืบไปสืบมาแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังขาดไม่จริงเนี่ยต้องระมัดระวังอย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจอะไรนะคะเพราะว่าไม่เช่นนั้นนะคะมีโอกาสที่คุณจะเสียเปรียบค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ต้องมาน้ำตาเช็ดหัวเข่าทีหลังต้องสืบดูให้ดีว่าเขาเลิกกับคนเก่าหรือยังอันนี้คือแบบน่าน่าเป็นห่วงแล้วก็สำคัญมากนะแต่สำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะจริงๆแล้วคุณก็รู้สึกว่าก็ยังไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องเป็นคนนี้นะคุณรู้สึกว่าก็อยากที่จะเรียนรู้กับคนใหม่ๆอีกเสมอ นะคะ มีคนเข้ามาตลอดนะคะรวมถึงคนที่คุณอยู่ด้วยนะเขาก็เอ่อคนที่คุณอยู่ด้วยคนที่คุณคบคุยแต่ไม่มีสถานะให้เนี่ยเขาก็ยังมีความรู้สึกดีเขาก็ค่อนข้างที่จะจริงใจกับคุณแต่บทสรุปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นที่ตัวคุณเองหรือเปล่านะคะที่เอ่อเป็นผู้เลือกหรืออยากคุยหลายคนเพื่อที่จะแบบได้คนที่ดีที่สุดเพราะรู้สึกว่าคนณปัจจุบันเนี่ยถามว่าเขาก็ดีแหละแต่ว่ามันยังดีไม่สุดมันยังไม่พอใจสำหรับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออมันเหมือนว่ามีเข้ามาแต่ว่าก็รู้สึกว่ายังดีมากไม่พอนะคะช่วงนี้ถ้าใครคุยหลายคนให้ระมัดระวังที่จะแบบว่ารถไฟชนกันนะคะจัดคิวดูเวลากันให้ดีนิดนึงเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะอ่ะเรามาดูในเรื่องของสุขภาพนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังอันดับแรกเลยนะการทานอาหารให้ตรงเวลามิฉะนั้นนะคะจะเกิดอาการนะคะอ่าปวดท้องโรคกระเพาะเวียนเวียนหัวง่ายนะคะหรือเครียดลงกระเพาะก็ตามเกี่ยวกับโรคท้องปวดท้องแล้วอีกอย่างให้ระมัดระวังเกี่ยวกับปวดหลังปวดเอวปวดท้องน้อยนะคะลงไปถึงแข้งขาเลยก็ว่าได้เนาะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเขาเรียกว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบผิวแตกผิวแห้งง่ายๆหรือเกี่ยวกับผื่นแพ้ผิวที่แบบบางทีบางครั้งเฮ้ยมันโดนอะไรทำไมมันแลแพ้ง่ายคันง่ายหรือมีผื่นขึ้นมาก็ต้องให้ระมัดระวังเช่นเดียวกันค่ะนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเสริมดวงนะคะเสริมดวงของชาวกรกฎนะคะต้นปีนะคะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญานาคมีโอกาสให้โชคถ้ามีโอกาสก็เดินทางไปไหว้สักการะขอพรเนาะหรือถ้า ไม่สะดวกนะคะ เขาบอกว่าก็เป็นการทำบุญเกี่ยวกับการร่วมบริจาคหีบศพผ้าขาวห่อศพนะคะ เป็นการทำบุญเกี่ยวกับผู้ยากไร้หรือเป็นการเติมน้ำมันตะเกียง ถ้ามีโอกาสก็หมั่นนั่งสมาธิอยู่กับบ้านทุกวันนะคะ สิบห้า วันติดต่อ สิบถึงสิบห้า นาทีจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีโอกาสที่ดีขึ้นมามากยิ่งขึ้นค่ะนะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ความสุขของคุณจริงๆ คุณก็อยู่นิ่งๆของคุณอยู่แล้ว แต่อาจจะมีคนอายุน้อยกว่าเนาะเข้ามาสร้างความไม่สบายใจให้กับคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคย หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จัก ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยเช่นกันค่ะนะคะ โชคลาภมีไหม โชคลาภไม่ค่อยโดดเด่นนะ ช่วงนี้ถ้าแบบมีการซื้อการเสี่ยงอะไรไปมันจะบุดหวิดเฉียดหนึ่งแต้มหรืออะไรเงี้ย หมั่นทำบุญทำทานเยอะๆนิดนึงเพื่อเสริมดวงเกี่ยวกับโชคลาภเนาะ แต่ถ้าอยากซื้ออยากเสี่ยงจริงๆเนาะ ไพ่ขึ้นมาเอาเป็นเลขอะไรเดียว เป็นเลขห้าศูนย์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ เจ็ดเก้าห้าเจ็ดนะคะ เจ็ดเก้าห้าเจ็ด ห้าศูนย์สี่ศูนย์ เนาะ ประมาณนี้มันไม่ค่อยเด่นนะคะนะ ก็สีเสริมดวงอีกอย่างหนึ่งเนาะจะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียว สีเขียว เขียวฟ้า เขียวฟ้าน้ำทะเลได้นะคุณนะ เขียวหรือฟ้าน้ำทะเลได้นะคะ ชาวกรกฎก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ใครนะคะ ที่รู้สึกว่าหงุดหงิดใจ หรือมีใครกำลังสร้างความไม่สบายใจให้กับคุณอยู่ ขอให้เขาเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของคุณโดยเร็ววันนะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆต้อนรับปีใหม่นะคะ ชาวกรกฎเนาะ วันนี้หมอมุ้ยขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายจ้า